เมื่อวาน EP สอง
รายการเหรอ2 EP ก็ตอนเนี้ยยังเริ่มไต่ระดับไปอยู่ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านของเรานะครับกำลังเข้มข้นเลย
อืม
ครับ
นะครับ2 EP แรกไป พัทยาไหม
ใช่
ใช่ไปพัทยาชลบุรี
ชลบุรี ไปชลบุรีก็รู้สึกว่าเป็น2 EP ที่ เขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยว
ไปเอามีมไม่ใช่ไปเที่ยวไปเอามีมไปเอามีมฮะ
ไปเอามีมไปเอามีมแต่ผมเชื่อว่า EP ต่อๆไปเนี่ยมันยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ
เละกว่าเดิมพี่
อืม
ความสนุกยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้น
เอาจริงๆนะแรกๆอ่ะเรายังเกรงอยู่เพราะมันเป็น EP 1 EP 2 เรายังแบบงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมาถ่ายอะไรยังไงแต่พอหลังๆอ่ะเราจะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่เรา ใช่ อ่า จับทางได้แล้ว
จับทางได้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง ใช่
มันก็จะมีความแบบ enjoy มากขึ้น
อ่า
สนุกมากขึ้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากขึ้นครับ
ถูกต้องครับ
มันต่างจากครั้งที่แล้วมาครั้งที่แล้วก็เคยมีรายการแบบนี้มัน
ต่างครับ
mood มันต่างแค่ไหน
production ก็ต่างแหละครับจังหวะที่จะ movement ไปในสถานที่ต่างๆก็จะมีกล้องตามตลอดอย่างเงี้ยอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
กล้องมันไม่ค่อยเยอะเท่าซีซั่นนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
production ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีทีมงานที่ค่อยๆบิวเรา
อืมอืม
ค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆจับทางพวกเราอะ
อืม
ว่าแต่ละคนมีทิศทางแนวทางไหนบ้างที่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากในกอง
อืม
เอาจริงก็ต่างตรงที่แบบว่า ซีซั่นหนึ่งอ่ะเราแบบว่าใหม่เรา
อืม
อ่า
ยังไม่รู้จักกันดีพอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่ามันกำมันเกรงอยู่
ก้ำกึ่ง
อ่า
ก้ำกึ่งเกรงอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ว่าจะเล่นดีไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเล่นดีไหมวะแบบเกรงใจไปเกรงใจกันมาอะไรเงี้ยแต่พอ
อ่าใช่
EP ซีซั่นสองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่มีใครเกรงใจใครแล้ว
ใช่
อืมอืม
อันนี้เล่นกันหมดใส่
เล่นกัน
แต่พอซีซั่นสองมันเหมือนกับว่าต้องเอาชีวิตรอดนะหมายถึงว่าไม่สนใจใครไปฉันต้องรอดก่อน
ไม่มีพี่น้องเลย
โอ้ไม่สนใจครับไปแจกเอาคะแนนกันอย่างเดียวครับหวังว่าจะเป็นผู้ชนะกันอย่างเดียวเลย
ไม่สน ใช่ คะแนน MVP ก็แจกแบบกระหน่ำ
อืม
spoil เลยบางทีเนี่ยคะแนน MVP เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างแต่สุดท้ายพี่เอสพี่ชอต
ครับ
อ่า
เปลี่ยนเอาหน้างานอย่างนี้ก็มี
เราไม่เถียงอ่ะ
เถียงแล้ว
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนสองคนนี้ใช่ครับ
อย่างแล้วไม่ได้
เออจริงๆอายุมันมีผลมะ
ครับผม
อายุเหรอ
มันมีผลมาเพราะแต่ละคนเพราะว่าอันแรกก็คือเล่นเรือกล้วยที่สองต้องขึ้นบันได
อ่า
ครับ
แล้วแต่ละคนก็คือสภาพ
สภาพ
สภาพดูแบบ
เดี๋ยวอยู่นะคิวหนึ่งถ่ายสองเทปอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
อันแรกไปเอาดอก่อน
อ่ะ
เราเล่นอะไรอะ
อะไร
สักอย่างหนึ่งอะที่โผล่อย่างน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไออะไรนะไฟบอร์ดครับไฟบอร์ด
อ่าสักอย่างหนึ่งแล้วก็โอ้โห แรกเล่นทะเลอันที่สองเดินขึ้นเขาไปชมแลนด์มาร์คของเขาพัทยาซิตี้
อืม
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ค่อนข้างที่อ่อมนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าต้อง boost ตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็อายุก็มีผลเหมือนกัน
เออ
อืม
แต่ว่าก็เนื่องด้วยทีมงานค่อนข้างบิวสำคัญมาก
เออ
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนช่วยกันบิวเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันบางทีมันต้องแบ่งเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
อ่า EP 1 2เราไม่อยู่ทีมด้วยกันแต่ว่า
ไม่ได้อยู่เดียวกันแข่งกัน
<coughs> ด้วยความเป็น Pit Babe อะผมเชื่อว่าทุกคนอยากเอาชนะกันเองอยู่แล้วด้วยความที่แบบอุ้ยแข่ง เฮ้ยมันอย่างนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเจอแน่เล่นแน่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้ทางกันแล้วอะไร
อ่า
ยิ่งเป็นเกมที่แข่งอะไรเนี้ยไม่มีใครยอมใคร
อย่างเงี้ย ใช่
ไม่มีใครยอมใครเลย
หนักหนักกว่าเดิม
โดยเฉพาะนี่ถ้าถามเรื่องอายุเนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆอย่างพี่นัทอย่างเงี้ยคือเวลาแข่งเนี่ยเขาเอาเป็นเอาตายนะ
อ่า ใช่ อ่า
อ่า
เออเขาไม่ได้มาแบบออดแองนะ
จริงจัง เดี๋ยวรอดู EP ต่อไปสุพนัทเนี่ยเป็นตัวที่แบบโอ้ แบบทุ่มเทเห็นแบบ
ตัว
ทุ่มเท
อุ้ยไม่เอาไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่นชิวๆแต่คนนี้คือสุดยอดของ
อ่า แต่พอเขาแน่นมากนะสุพนัท
แน่นแน่นจริง
พอบแน่นครับพอบ
เออ
แน่นจริง
ตรง
เหมือนเตรียมไปเองเลยอ่ะ
ใช่เตรียมมาเอง เตรียมมาเองจริงแต่ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนี้ไม่มีเซต
ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนั้นคือเรียวเลยครับ
จริงๆเบนซ์กับกาฟิลกังวลใครมากที่สุดว่าคนเนี้ยต้องแบบว่า
เรียว
คู่แข่งแน่นอน
กังวลเหรอ
กังวล
เอาจริงไม่ค่อยกังวลครับสำหรับผม
โอ้โหเก่ง
ไม่ค่อยกังวล
แหม EP แรกเราก็
เก่งเก่ง
เพราะ
โดน
เก่งใช่
<laughs> ว่าตอนนี้ spoil และ MVP ผมอยู่ท้ายเลย
ทำไม
<laughs> spoil เลย spoil
อ๋อไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ต้องลุ้นตอนนี้ MVP ผม ลุ้นบวยครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ต้องกังวลใครเพราะยังไงเราก็ได้ที่บวย
ผมแข่งตลอด
อืม
คือสุดท้ายคะแนน MVP ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครได้ที่ 1 หรือว่าที่ 2 ที่
อ่า
3 คะแนนมันแจก random
เออเรามีความสุขเนอะเราอยู่บวยอ่ะ
ใช่สุดท้ายแล้ว ต้องมีความสุขครับ ถ้าอยู่หัวแถวมันลุ้นกันเยอะ
อ๋อคู่แข่งมันเยอะ
เราลุ้นท้าย ลุ้นท้ายนี่ผมนี่คืออุ้ยคู่แข่งน้อย
อ่ะไอ้คู่แข่งน้อยมีใครบ้าง
<laughs> อย่างพาเวลก็น้อย
ผมละหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
พาเวลก็น้อย
ผมละหนึ่งครับเมื่อ EP ล่าสุดได้ศูนย์
<laughs> กาฟิวก็น้อย EP 2เนี่ยกาฟิว
EP ล่าสุดได้ศูนย์
ได้ศูนย์คือสุ่ม
อ๋อ อ่า
เล่นเล่นตั้งนาน
ลำดับคะแนนนี่คือสุ่มมาก ตอนนั้นกาฟิวเข้าลำดับที่แบบ
อ่า
8 ประมาณ 8 ใช่ไหม
แปดประมาณแปด
ได้ศูนย์
เออ
แปดได้ศูนย์คะแนน
คะแนนอะไรเงี้ยรีเข้าสุดท้ายยังได้ 5 คะแนนเลยอะไรเงี้ย
เออ
ทุกอย่าง มัน random อยู่แล้ว
เกิดขึ้นได้
ดูเบนซ์กาฟิลภูมิใจเนอะเราอยู่บวยอ่ะ
ภูมิใจครับภูมิใจเราต้องภูมิใจครับ เราเต็มที่กับเกมแล้ว แต่ว่าคะแนนมันไม่เอื้อให้เรา
อ่า
ใช่ครับ
แล้วใครมาอันดับหนึ่งที่มันรู้สึกแบบว่ามันมาอยู่นั่นน่ะ
มันมาอยู่นั่นเหรอ
เออ
ดรเอลี่ Sunscreen Body Lotion ครับ
ไม่ใช่
อันดับหนึ่งแน่นอน
ครับผม
ไม่ใช่ใครมา
กิน
ไม่
<laughs> อันดับ
บีเฟสแล้วก็กินเบบี้
จะมาถามอย่างนี้เหรอ
บีสโนลำดับหนึ่งอยู่
สโนว์
เออ
แล้ว
ใครมาอันดับหนึ่งหมายถึงใน
ไม่บอกครับถ้าลำดับหนึ่ง
เราดูแล้วรู้สึกว่า
ทรงเหรอ
เออ
เอาจริงทรงนะพี่นัท
อ่ะพี่นัท
ยังไงก็พี่นัท
จริงเหรอ
เขาเป็นแชมป์เก่านะ ซีซั่นที่
อ่า
แชมป์เก่า
แล้วเขาเป็นแชมป์เก่า ปีนี้เขาลุ้นแชมป์อยู่
อ่า
แต่ว่าถ้าเต็งหนึ่งพี่จริง ๆ แล้วอ่ะ น้องภู ผมว่าน้องภูกฤตตินนี่แหละ
หรอ
น้องภูภูนี่แหละ
อ่า
ผมคิดว่าเขามี skill การขี้โกงค่อนข้างเยอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เขามี skill แบบสามารถแบบ ไปทางไหนก็ได้อะเออจับทางเขาไม่ค่อยถูก อันเนี้ย
ครับผม
เหมาะสำหรับได้ที่หนึ่งนะผมว่าเออเหมาะเหมาะเหมาะ
มีจะฝากถึงภูมิไหมว่าเป็นคนขี้โกง
ไม่มีครับ
เออ
โตไปไม่โกงน้อง
เขาโตแล้ว
<laughs> โตแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขามีกล้ามแล้ว
โอเคทำไมรู้อ่ะ
เออ เขาวันนั้นเขาโชว์ทีที่แล้วเขาโชว์แล้ว
อ่
อ๋
เออ
าโอเค
อครับผม
แต่ของเราก็คือจะคลองบวยไปเลย
เฮ้ยยังไม่บวยลุ้นบวยพี่ ลุ้นบวยยังไม่บวย
ยังมีอีกหลาย EP ให้แก้มือ
ยังมีอะไรพี่
ยังมีหลาย EP
ไอพี่จะต่อไปมันจะต้องมีอะไรยังไงอีก
ผมบอก EP ต่อไปอ่ะเออจะมีภูเขา มีทะเลไปแล้วนะมีภูเขา
มีภูเขามีวัด
มีวัดมีโอ้ยมีอะไรอีกอะ มี
มีเยอะอ่ะ
adventure ส่วนใหญ่เนี่ยเราได้ทำทุกอย่างใน EP นี้
ครับ
ติด glam ก็มีติดเขาก็มี
อ่า
อืม
ติดหนี้ก็มี
เออ
<laughs> นะครับก็รอลุ้นนะครับออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับทางช่องวัน31นะครับ
ครับผม สี่ทุ่มสิบห้าครับทางช่องวันนะครับ
ครับผม
อ่ะซีรีส์เป็นไงบ้างเรามาถึงคิวเรายัง
ถึงแล้วครับเราสองคนได้ถ่ายไปแล้วก็
ครับ
ค่อนข้าง soft ๆอยู่สำหรับซีนของเรา
ของเราสองคน
อืมอืม
ยัง soft ๆอยู่
ก็ ยังซอฟต์ๆอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเยอะครับ
ใช่ยังไม่ค่อยหนัก ใช่
ส่วนหลักๆก็จะไปเป็นพวก X Hunter ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่
ใช่
ถ่ายกันเยอะ
ที่อยู่ด้วยกันนักแข่ง
อืมอย่างคู่เรามันจะได้รักกันไหมเพราะว่าหลายคนลุ้นว่า
ก็บอกแล้วไงได้รักกันแต่รักกันวิธีไหนเดี๋ยวว่ากัน
มีนำเสนอมามีเสนอพี่ปีเตอร์ไหมว่าอยากเอามาเป็นดีไซน์แบบไหนเพราะว่า ซีซั่นแรกมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ชัดเจน
ถ้าดีไซน์เหรอผมว่าเป็น feel แบบ เพื่อนที่
ไม่เกี่ยวนะใจเย็น
อ้าวทำไมยังไม่หายเห
ไม่เกี่ยว
ดีไซน์ไงดีไซน์
รอ
อยาก spoil ก็ spoil เลยนะ
ผมคิดว่าเป็นเพื่อนที่ มองตาก็รู้ใจกัน
อ่า
ก็อาจจะเหมาะกับทั้งตัวคิมแล้วก็เคนตะก็ได้
อ่าอ่า
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่ lonely ทั้งคู่
อ่า
มาตัวคนเดียวทั้งคู่อะไรเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับ character ของเขาทั้งสองคน
อ่าซึ่งมันเป็นเหมือนบทมาที่เราอ่านมาที่เราพูดมาเมื่อกี้
ผมว่าไม่คล้ายนะ <laughs> วันนี้ผมพูดลอยๆ
อ่าจริงๆกับฟิวว่ามันแตกต่างตรงไหน
แตกต่างตรงไหน
กับสิ่งที่เบนซ์พูดเมื่อกี้อยู่ในบทเลย
<laughs> ไม่หานนะอย่างเงี้ย
<laughs> เอาจริงนะด้วยความซีซั่นหนึ่งอ่ะคือตีกันทั้งคู่นะครับพอกลับมา
อืม ใช่
อารมณ์ของบทอ่ะก็อาจจะไปทางเพื่อนมากกว่าเพราะว่าสองตัวเนี้ยคือไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้สนิทกันไม่ได้แบบว่ามีแบบความ
อืม ไม่ได้อยู่ในจักรวาล
เห็นอัน
ลึกซึ้งกันอะไร
เดียวกัน
นี้เห็นด้วยใช่ไหมกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้
เงี้ย เห็นด้วยเห็นด้วย
อ่าโอเค
โอเคโอเค
ครับก็มีความ
ถ้าหาร
อันนี้
เป็นไปได้ที่จะเป็นแบบเพื่อนกัน
รวมนะ
หาร
เพื่อนสนิทกัน
หารรวมนะ
หาร
เพราะเมื่อกี้แยกนี่เห็นรวมแล้ว
<laughs> อันนี้เห็นด้วยนะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าความรักอ่ะมีหลายแบบ
เออจริงจริงจริง
ความรักมีหลายแบบจะรักแบบไหน
อ่า
อ่า
ก็ต้องไปลุ้นเอาครับ
อาจจะรักแบบดุดันก็ได้ใครก็ไปรู้
รักแบบเพื่อนก็ได้รักแบบว่า
ว่าเพราะนี่ก็นักฆ่าไงนี่นักฆ่าผมก็นักแข่งก็มีอาจจะมีความแบบ
คนรู้จักก็ได้
hot hot สู้กันก็ได้
ให้กาฟิลดีไซน์
อ่า
character เราสองคน
ลอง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 
ว่าเป็นแบบไหน
อันนี้ผมเป็นเพื่อนแล้วนะอันนี้คุณไปไหน <laughs> เอา
เอาผมก็ทางเพื่อนไง
เอาโอเค
เออ
อ้าวผมจะไปทางแฟนเหรอ
เอา
ได้เหรอ
ได้นะ ก็ไม่เอาไม่แน่
ไม่บทอะได้เหรอ
เออ
<laughs> ก็รอลุ้นรอลุ้นแล้วกัน
เออ
ครับผม
อย่างในซีซั่นนี้หลายคนค่อนข้างฟิตคู่เราเป็นยังไงบ้างฟิตหุ่น
ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าภูเขาก็เต็มที่มาก
ภูเหรอ
เขาไปฝึกกับนัททิวเลยนะ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
อืม อ้าวเพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้ดิ
อ้าวเพิ่งเห็นผลเหรอ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วอย่างภูเนี่ยอย่างคู่เราสองคนเนี่ยอย่างตัวของเคนตะเองเนี่ยเขาเป็นนักฆ่าอยู่แล้วเขาต้อง
อืม
อืม
มีความ firm ขึ้นแต่ตรงนี้กาฟิลก็ค่อนข้างที่จะกิน
ครับผม
clean มากๆขึ้นนะ
ใช่ช่วงนี้ก็กินคลีนออกกำลังกายหนักครับผมเสียเงินไปเยอะ
ใช่ ใช่ อ่า
เออ
<laughs> นะฮะ
อย่างผมก็เขาเรียกว่า
ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไหม
กิน
อย่างเดียว
กินให้เยอะขึ้นเพราะว่า
อ๋อร่างกายต้องการโปรตีน
ใช่ต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเนื้อ
นะฮะ
อ่ะ
สัตว์แบบเนี้ยชอบเลย
อ่ะแล้วฟิตไหม
ฟิตครับ
ออกกำลังกายยังไงบ้างสำหรับเบนต้องปั้นหุ่นยังไง
ออกกำลังกายเหรอโอ้ยไปบอยเจนี่ได้ออกทุกวันครับ
เออ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยผมว่าได้ทุกส่วนสำหรับผม
อ่า
แม้แต่วันนั้นคุณไปเตะบอล
ใช่ครับ อ่า
ไปเตะบอลเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเตะบอลมา
จริงๆเบนอยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลไหม
อะไรนะครับ
อยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลไหม
ร่างทอง ความเป็นจริงแล้วนะอยากเป็นสักครั้งหนึ่งอยากทำให้ได้แบบนั้น
เอาเออความเป็นจริงอ่ะ อ่าตั้งเป้ามากี่เดือนหรือว่ากี่ปี
ตั้งเป้าเหรอเอาแล้วทุกคนคาดหวังแล้วตั้งเป้า
อ่า
ในปีนี้แล้วกันจะทำให้ได้
โอ้ยมันเป็นผู้ชายมันต้องระบุไปเลย
ระบุไปเลยเหรอก็ระบุแล้วไงผู้ชายปีนี้
เออ ปีนี้มันโหไม่นี่มันเพิ่งต้นปีกุมภาเลยตั้ง
ไตรมาสไตรมาสไตรมาสที่สี่ไม่เกินเอ้า <laughs> ผู้ชายเราต้องพูดแล้วทำให้ได้อ่า
อ่า
นั่นมันถ่ายจบไปแล้วนะพี่
<laughs> ไตรมาสที่สี่ไง
ไม่ไตรมาสที่สี่มัน on จบแล้วมั้ง
เพิ่ง on
ไม่ใช่ฉัน
on แล้ว on อยู่ on อยู่
อ๋อ on อยู่ on อยู่
ตอนนั้น fan meet แล้วไง
อ่า
ตอนนั้น fan meet แล้ว
ไตรมาสที่สี่ได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่ fan meet
แล้วไตรมาสสองไตรมาสสามเราไปทำอะไรทำไมไม่เห็น
practice อยู่
อ่าเนี่ย
พัฒนาตัวเองอยู่ในเรื่องของรูปร่าง
อ่า อ่า
เพราะเราเป็นคนตัวเล็กไงอาจจะต้องใช้เวลา
อ่าซึ่งที่เราพัฒนาเราจะได้เห็นในซีรีส์ไหมหรือว่าไปเห็นใน fan meet เลย
fan meeting ครับนี่พูดอยู่
อ๋อแต่ในซีรีส์ไม่เห็น
<laughs> ในซีรีส์อาจจะได้เห็นแรมแรม
เออ
อ่า
กาฟิลมีอะไรจะเสริมไหม เราไม่เราเสริมเขาหน่อยไหมว่าทำไมมันจะไม่ได้เห็นในซีรีส์
เอาจริงๆนะ
เอารอดูเอาถ้าได้เห็นก็ไปทาง love scene แล้วนะ
อ้าวก็ต้องอยู่แล้วไง NC ไง
เอา
มันก็อาจจะเห็นแบบว่าบ๊อบบ๊อบแบมแบมครับบ๊อบบ๊อบแบมแบม
อ่า
เป็นสิ่งที่มองเห็นแต่จับต้องไม่ได้เหรอ
นี่ ใช
เป็นวิญญาณเหรอ
่ จับต้องไม่ได้คือมันบอกไม่ได้จริงๆถ้าดูในช่องวันเนี่ย
เออ
อ่า
ก็อาจจะเห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมแต่
อ่า
เออ
อาจจะต้องไปดูแบบว่าเวอร์ชันเต็มๆ
อ่ารอดูแล้วกัน
รอดูรอดู
อย่างนี้ถ้าคนเขาตั้งตารอเบนจะยังไง
ตั้งหน้าเลยครับผม
เออ
ไม่ต้องตั้งตาอย่างเดียวตั้งหน้ารอ
ท้าทายนะ
นะ <laughs>
มันอยู่ใน YouTube นะ
และ
ดิจิตอล
ผมสัญญาว่าไตรมาสที่สี่
ครับ
ปีด้วยระบุด้วย
ไตรมาสที่สี่ปี 2568คศแล้วกัน
พูดให้มันเต็มปาก เอ้า
เอา
ไม่สิพศ2568
พันกว่าปี โอเคครับ
ไตรมาสที่4
ไตรมาสที่สี่เจอแน่
เจออะไร
เจอผมไง
กาฟิลคิดว่าเขาพูดเชื่อถือได้มาจากหลังที่เรารู้จักเขามาเกือบ2
เชื่อได้เอ้า
ปีเนี่ย
เอาเขาก็
ไม่ 2 ปีก็ปีเดียว โอ้พี่นับยังไงเนี่ย
เออเชื่อถือเขาได้ไหม
ไม่เชื่อได้เชื่อได้เอาจริงๆนะเขาเห็นเขาพูดเล่นแบบเนี้ยคือเขาก็เป็นคนจริงจังอยู่อะไร
ครับทำจริง
เออแล้วทำไมเราไม่ทำพร้อมเพื่อนไปเลยอ่ะในเมื่อ
เงี้ยครับ
นะ
เพื่อนเขาไปแล้วอ่ะ
เพื่อนทุกคนทำ
เออ
ผมก็ทำ
อ่า
ใช่เพื่อนทำเยอะไงเราก็ทำเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่า อ่ามีถามกาฟิลมาเพราะว่าเขาบิวมาแบบนี้เหมือนในรูปโปสเตอร์นี่เห็นปะ
ใช่ครับ ไหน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 
นี่คาดหวังว่าจะใส่ชุดนี้กันมานะเนี่ย
เอา
เอา
เออ
ไม่บอกล่ะ
อ้าว
เอา
พักแป๊บนึงเปลี่ยนได้ พี่ไม่ติด
<laughs> ไม่ดีนะฮะ
เออมี
ครับผม
แบ่งปันให้เขากิน clean ด้วยมั้ยกาฟิล
เอาจริงๆก็ชวนเขากินตลอดเพราะว่าไปกองเนี่ยเราก็จะสั่งแบบว่าไข่ต้มตลอด
อืม เอาเขา ไม่ใช่แค่กาฟิลทุกคน
อืม
กินคลีนทั้งนั้นกอง Pit Babe
ครับผม
เบนซ์ล่ะ
กินเกลี้ยง
ไข่ต้มกินเกลี้ยงเลยคลีนไม่เหลือ อันนี้
อ๋อก็คือเป็นคนเก็บ
เปลี่ยนรายละเอียด
เออ
จริงไม่เชื่ออีกละ
อ่ะไม่เชื่อได้ไงหน้าเราดูแบบ
เชื่อปะเนี่ย โอ้โห กาฟิวพูดเลยกาฟิว
เออ แสดงว่าเราก็กินคลีนเหมือนกันยืนยันตรงนี้
จริงเอากาฟิวพูด
กินกินกินครับกินกิน กิน
แป๊บนึง เบนซ์ไม่เชื่อตัวเองเลยเนี่ย
กิน
เอาจริงกินจริง
กินกิน
บิวอะไรบิวกิน
มีการแนะนำว่าต้องเพิ่มตรงไหน
บิวยังไงนะฮะ
เพราะเราเห็นหุ่นเขามาแล้วไงเราต้องแบบเพิ่มตรงนั้นขยับตรงนี้อย่างเงี้ย
โอ้ผมยังใช้เทรนเนอร์อยู่เลยพี่
เออเขาก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไง
อ่า
ให้กาฟิลเป็นเทรนเนอร์ให้เบนซ์
เอาจริงเรื่องนี้คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้บิวเพราะว่ามันต้องเฉพาะคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีแบบว่าชวนกิน clean มากกว่า
อ่า ใช่ใช่บิวผิดถ้าบิวผิด ถ้าบิวผิดจุดนี้โอ้ยบางทีแย่เลยละพี่
อ่า
บางทีอ่ะมันไปโตตรงอื่นเนี่ยมันยากเลย
อ่าอ่า
ตรงไหนเราเน้นตรงไหนบ้างเราเน้นตรงไหนว่ามันต้องบิว
สมมติ ก้อนท้องมันโตข้างล่างอย่างเดียวมันไม่ได้
หกนะหก
ครับ
ข้างบนไม่ใช่ ข้างต้องโตข้างบนบ้างมันต้องเกิดการสมดุลระหว่างร่างกายด้วย
เออ อ่ะแก้มเราแก้มเราแก้มเราต้องยังไง
แก้มเราต้อง จอลายต้องขึ้น <laughs> แก้มเราต้องจอลายต้องขึ้น
เออ
นะครับ พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะสุดท้ายเราจะได้ดูเมื่อไหร่
สุดท้ายนะครับขอฝากด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยฝากตอนหลังเอาที่ก่อนซีรีส์ได้ดูเมื่อไหร่
ครับ อ่ะ
ก็
กลางปีเนี่ยหลังบอยเจอนี่
หลัง Boy Journey จบครับ หลัง Boy Journey จบได้ดูแน่นอนครับ
อ่า
เมษานี้
ประมาณเมษาครับ
ครับผม
ได้ดู Pit Babe
ใช่ครับ
Pit Babe แน่นอนครับ
เมื่อกี้บอกว่ากำลัง on อยู่
กำลังออนอะไร
ปลายปี
สิ้นปีไปเป็นนี่แล้วไง แฟนมีแล้วไง
ใช่ไหม อ่ะดู
สิ้นปีไป กลางเดือนเมษาอาจจะปลายสิ้นเดือนหลังจบ
อ่า
Boy Journey เลยคุณได้ดูแน่นอน
ต้นพฤษภาได้ดู Pit Babe
ครับผม
ธันวาได้ดูซิกแพคเบนซ์
เอา
อ่า
อ่ะ
ซูมหน้าครับ
อ่ะ
จะได้รู้ไงว่าพี่เป็นคนผมจะทำให้ดู
กาฟิลเป็นพยานให้พี่
ครับ
ทุกคนเป็นพยานไตรมาสที่
4
ทำอะไรนะครับ
สี่
พุทธศักราช 2568
<laughs> พุทธศักราชด้วย
ใช
อ๋อโอเคร่างทองนะครับ
่
ร่างทองร่างทอง
เออ